เพิ่งโตพ่อเราไอ้ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนามือนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกา โอ้ยหนาวหนาวพี่น้อง <laughs> กำลังจะเข้าช่วงท่านว่าเนาะคุณพ่อโอ้ ออกมาบ้านแต่เช้าๆครับพี่น้องตีห้าออกมาโอ้ว่ามันสิว่าหนาวครับหนาวอยู่ครับ อ่า ยินดีน้ำพี่น้องอยู่ผู้แล้วเขาแล้วน้ำคือสิหมานเนาะครับเนาะอ่าช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนากับเพิ่งมีโอกาสยากน้ำเขาน้ำน้ำคือพี่น้องเฮาล่ะครับผมเมื่อนี้สิมาเก็บภาพบรรยากาศเพราะว่าสิเป็นราคางัวราคาควายนะครับหลังจาก เกี่ยวเขาแล้วเขาหน้าปลาแล้วงัวควายราคาสิขึ้นสิลงซ้ำใดเดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ้งเราก็ไปชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับเอาเดี๋ยวสิให้ไปเบิ้งราคาควายก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ้งน้ำกันครับผม ครับมาเบิ้งแม่ลูกน้ำกันก่อนครับพี่น้องครับโอ้ยแม่ลูกครับ เอาราคาหลายปานใดนี่ไอ้แคป
ผมว่าสิเอาห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าครับพี่น้องราคาแม่ลูกลูกเป็นของไผ่นี่ไอ้
ของเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มพันล้านได้จักเดือนละครับลูกเพิ่นครับ
ได้เจ็ดเดือนแล้ว
ลูกเจ็ดเดือนครับเป็นลูกโตผู้ครับเบิ่มพันล้านมีใบมีหลอดลูกกะสีสูงวังลอยเท่าไดนี่ไอ้ ร้อย
มันร้อยร้อยเศร้าเลย
ร้อยยี่เนาะครับเนาะร้อยยี่สิบครับลูกเบิ่มครับได้ประมาณจักเดือนก็ไอ้เจ็ดเดือนติ
แม่นครับ
ลูกเจ็ดเดือนครับส่วนแม่เพิ่นสถานะจังไดนี่แม่เพิ่นครับพี่
ม่านแล้วครับ
ม่านแล้วเนาะครับเนาะจักเดือนแล้วครับไอ้
แม่นครับ สี่เดือนกว่าแล้วครับ
ม่านสี่เดือนของบักใดผสมไว้ครับ
ของบักเบิ่มครับ
ลูก
เบิ่มอีก
ลูกกระเบิ่มแม่อยู่ในท้องอีกกระเบิ่ม
แม่นครับ แม่นครับ
เอาผู้ใดมักสายเบิ่มเด้อครับเด้อแม่ความสูงได้บ่ไอ้ร้อยสามสิบเฮา
ร้อยสามสิบบวกนี่ครับ
ร้อยสามสิบบวกอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้เอาตลับเม็ดมานำอยู่ตัวใดสงสัยพี่น้องเดี๋ยวสิวัดให้เบิ่งครับโอ้ยตัวนี้ร้อยสามสิบบวกได้อยู่ครับพี่น้องเป็นตะเลี่ยง เงาหางใหญ่ๆนะครับ ความสูงร้อยสามสิบบวกครับแม่ส่วนลูกเป็นลูกตัวผู้บ่มพันล้าน สูงร้อยยี่สิบครับลูกครับไอ้ไส้เราอยากได้ห้าหมื่นเท่าใดก็ไอ้
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าครับอันนี้ราคาก็ยังต่อรองกันได้อยู่หน่อยเนาะ
ก็ได้อยู่ครับ
ยังคุยกันได้อยู่ครับเอาฝากพี่ฝากน้องสำหรับผู้ใดหาแม่ลูกครับเอาฝากเบอร์ครับ ที่อยู่ไอ้ไว้เนี่ยครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ครับผม
หนึ่งสามห้า
ครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ
ครับผม
ครับ
ไอ้แคบบ้านนิลาดเนาะครับเนาะ
งานครับ
เอาโชคโชคมันหมานเด้อไอ้เด้อเป็นยังไงเขาหน้าปลาเลี้ยวไป
แล้วล่ะครับ
เลี้ยวแล้วเนาะหมานบ่ปีนี้
ก็ได้ร้อยก็สอบแล้วครับ
โอ้ ลอยว่าสอบครับพี่น้องเอา
ครับผม
ฝากพี่น้องเขาไว้ห้ามักลูกแม่ลูกแล้วก็ลูกติดท้องพร้อมเอาซื้อสองได้สามครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับไปแคบครับครับสวัสดีครับกล้วยเศร้าหกตัวแม่ตัวผู้พ่อ
ตัวแม่ตัวแม่
มันคืองามเถอะพ่อโอ้ยลูกไผ่นี่พ่อ
ลูกสร้างมิ้วดอนไหม
ลูกบักสร้างโอ้บักสร้างอุดร
สร้างอุดรไหม ครับ
ป๊าดเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
ผมทรงผมก็งาม
มันคือ หน้าตาคือยังสวยแท้พ่อ โอ้เขาก็งามครับพี่น้องเบิ่งดูครับหัวบักใหญ่เลย โอ้แต่อยากจ้อยน้อยนึงเนาะพ่อเนาะแต่ว่าคือส่งดีแต่พ่อ
แต่ เออเขาเลี้ยงว่าดี
ใบหลอดเขามีบ่พ่อ
บ่บ่ได้
ใบหลอดบ่มีแต่ว่าพี่น้องเบิ่งเอาสายตาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ โอ้ โอ้แข้งขาก็ดีเด้ครับ มาเหมิดเลยอัตลักษณ์มาชัดเจนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สุยางมาเหมิดครับเป็นตะเลี่ยงราคาสองหมื่นหกพี่พ่อ
สองหมื่นหก
อืมราคานี่อีพ่อไปมาได้หยังบ่ล่ะคือยังส่งถือกแต่พ่อ
เออถือกอยู่แต่ว่าให้คันมันไกลไกลเพิ่นเสียค่ารถเอา
เอาคันไกลก็จังค่ารถค่าลาก็จังว่ากันเนาะพ่อเนาะ
เออแม่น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 
เอาคันอยู่ใกล้ๆร้อยกิโลเฮาก็มีอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ
บริการฟรีอยู่ครับพี่น้องร้อยกิโลแต่ว่าแข้งขาดีดีลูกเบิ้ม
อืม
ลูกเบิ้มหรือลูกสร้างก็พ่อ
ลูกบักสร้าง
ลูกสร้างเนาะพ่อโอ้ลูกสร้างครับ
สร้าง
เป็นตะเลี่ยงนะครับราคานี่พ่อ เอาพี่น้องหาน้อยๆครับแม่น้อยๆแม่สาวน้อยๆครับอายุเพิ่นได้หลายปานใดพ่อ
ก็ปีแน่นี่ละ
ได้ปีกว่าๆครับ
ปี
อืม
สามสี่เดือนนี่
ซ้ำนี่เพิ่นพร้อมผสมไปพ่อคันน้อยๆซ้ำนี่
บ่บ่บ่
บ่ทันได้ทบพร้อมเนาะพ่อเนาะ อ๋อความสูงเพิ่นเท่าใดพ่อนี่
สิประมาณร้อย ยี่สิบห้ายี่
ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกเนาะพ่อเนาะ
กาคะเน
ส่งสูงอยู่ครับส่งดีครับเนาะพ่อโอ
กาคะเน้
ครับแต่
เจ้ามันสิไก่มันสิฮอดบ่กาคือบ่ได้
อืมเราอีอีแม่นี่หลายไปไหนนี่พ่ออีแม่ที่สอง
อีแม่นี่เศร้าสี่
แม่นี่เศร้าซีครับพี่น้องโอ้ คุ้ยอยู่ตลาดบ้านคำบงครับ
เออ
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเฮาคุณพ่อสองตัวนี่ ราคา
ห้าหมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่น
แม่นแม่น่
แม ตัวละสองหมื่นกว่า
ตัวหนึ่งสองหมื่นหกตัวหนึ่งสองหมื่นสี่
โอ้ เอาราคานี่ก็ยังคุยกันได้อยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
เออเออคุยกันได้อยู่
เอาคุณพ่อมาได้ใส่คุ้ยสองตัวนี่เฮามาได้ใส่
มาแต่ตำบล ดงสวรรค์อำเภอนากลาง
โอ้จังหวัดใดพ่อ
จังหวัดหนองบัวลำภู
โอ้ปาโทอยู่หน้ากลางทางพุ่นตัวนี้พ่อเนาะ
เออฝากผู้ทั้งผู้
ปาดฝากผู้ทางพุ่นพี่น้อง
อืม
อีพ่ออยู่ไกลๆกับมาเด้อครับพี่น้องทางไกลทางไกลห้าเห็นแล้วอยากได้นี่ครับ
อืม
เป็นแม่สาวน้อย ความสูงร้อยยี่สิบหกได้อยู่ครับพี่น้องนะครับ
อยากได้
เป็นลูกของสร้างอุดรแต่ว่าใบหลอดบ่มีครับอีกแม่หนึ่งก็ สูงสูงที่ซ้ำกันเนาะพ่อเนาะ
แม่แม่เออแม่นี่ก็เออบ่สูสีกันล่ะ
สูสีกันครับ
เออประมาณร้อยยี่สิบห้า
ประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับไอ้ตัวนี้เป็นลูกไผ่นี่พ่อ
อันมันมานำกันนะ
อ๋อ
แต่มันคอกเดียวกัน
มาคอกเดียวกันครับพี่น้องโอ้ยเป็นตะเลี่ยงกล้วยเป็นตะเลี่ยงครับ
มาคอกเดียวกันแต่ว่าเขาบ่บอกสู่ฟังแม่นี่
อืมส่งดีทั้งหมดครับทั้งสองตัว
ส่งดีส่งงาม
เอาอุ้มพ่อฝากเบอร์ไว้เนี่ยพ่อ
ครับครับ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สามหนึ่งเจ็ดแปด
สามหนึ่งเจ็ดแปดคุณพ่อหยังครับ
บุญมี
เอาพ่อบุญมีนะครับเด้อฝากพี่น้องทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนา พึ่งมาตลาด เป็น ว่าไงๆเป็นเป็นครั้งแรกของ
ครับครับครับ
สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับกำลังยากเข่ายากน้ำนี่โอ้ยมื้อนี้มาเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องเข้าไว้ กล้วยงามๆนะครับ ราคาบ่แพงครับสาวหน่อยราคาสองหมื่นกว่าบาท สองตัวนี่ราคาห้าหมื่นครับ ห้าหมื่นก็ยังคุยกันได้อีกอยู่นะครับเอา ค่ารถค่าล่าก็ยังคุยกันทางไกลก็มีบริการส่งอยู่ครับ
แม่นแม่น
ครับส่วนอยู่ใกล้ๆร้อยกิโลแรกก็มีส่งฟรีอยู่เด้อครับเด้อเอาฝากพี่ฝากน้องเอาไว้คุณพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ ห้าหมื่นกว่าครับพี่น้องโอ้ยราคาห้าหมื่นเท่าไหร่นี่ไอ้
ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันครับ
แม่ลูก
แม่ลูกครับผมอ๋อลูกเป็นไผครับนี่ลูกเพิ่นน่ะ
ลูกคนเป็นหลานสิงโตผู้เวียงครับ
โอ้หลานสิงโตผู้เวียงครับแม่ความสูงหลายเป็นไดไอ้
แม่สูงร้อยสามสิบห้าครับ
แม่สูงร้อยสามสิบห้าครับลูกสิงโตผู้เวียงอยู่ในท้องเพิ่นมีไปพ่อนี่
นี่แหละครับผม
มีของไผครับ
นี่ของสายทับบ้านครับผม้
โอ มี
ครับคนแก้ทับน้ำบ้าน
แกทำน้ำบันแต่ว่าพ่อเพิ่นเป็นสายใดล่ะครับ
เป็นสายเบิ่มพันล้านครับ
เอาพ่อเป็นสายเบิ่มนะครับเด้ออยู่ในท้องได้จักเดือนแล้วครับพ่อ
เอาสองเดือนแล้วครับสองเดือนกว่าแล้ว
เขา เขาสองเดือนแล้วครับพี่น้องโอ้แต่ว่าลูกลูกได้จัก เดือนครับซ้ำนี่ครับนี่
ลูกได้เจ็ดเดือน
ลูกเจ็ดเดือนครับพี่น้องเอาถ้าพี่น้องเฮาอยากได้ห้าหมื่นกับอีกเจ็ดพันเด้อครับ ฝากพี่น้องผู้เบิ่งช่องอยากได้มื้อนี้ โค้มหลายครับพี่น้องอืมโค้มราคาห้าหมื่นกลัว ห้าหมื่นต้นๆก็มีครับเอาอันนี้ห้าหมื่นเจ็ดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาไอ้ไส้เอามานี่ติโค้มนี่ติ
แม่นครับมาคมเดียวครับ
อ๋อครับเป็นเป็นจังใดทั้งนั่นเฮาแล้วไปเขา
แล้วแล้วครับน้ำสามบาทพอได้กินอยู่ครับ
หมานอยู่เนาะปีนี้เนาะ เอาพ่อได้กินนะครับพี่น้องเอาฝากพี่น้องเขาไว้เอาฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
เก้าสี่สาม
ครับ
สี่ห้าเก้าแปดครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับเชิญครับโชคมันหมานด้วยครับ
ครับผม
เอา ตัวนี้มันเป็นสายใดนี่พ่อมันคืองามแท้
สายบ่ม
โอ้ลูกเบิ่มครับ แม่เพิ่นเป็นดอนดิ
แม่เพิ่นเป็นดอนของนายก บ้าน เฮ้ยขุนเชียน
อ๋อครับโอ้งามเลยครับพี่น้องตัวผู้มันบ่ครับพ่อ ผู้ใด หาพอพันครับพ่อเปิดไว้หลายปานใดตัวนี้
โอ้ยว่าท่านเปิดเปิดเดี๋ยวมาเบิ่งเขาสิซ่อนกล้วยไงแค่สิซ่อนนั่นกันเปิดกัน
อื ม
ได้สามสิบกว่าพุ่นเหรอสามสิบห้าพุ่นเหรอ
สามแสนห้า
ครับ
อ๋อครับ
กล้าซื้อก็กล้าขายมัน
เอาเปิดไว้เนาะพ่อเนาะ
เปิดเลย
โอ้ยพี่น้องให้เบิ้งน้ำกันเขาแก้วงามๆบ่มีกะจักหม่องแข้งขาใหญ่ๆเล็บกะล่าครับมาเต็มเมดของสายเบิ่มครับเดี๋ยวมาเบิ้งท้ายน้ำกันครับพี่น้อง เบิ้งท้ายดูครับโอ้เงาหางใหญ่ครับครับ ท้ายลำลำ พ่อเราเปิดไว้อยู่ สามแสนห้าห้าพี่น้องเขามักน้ำ มาเบิ้งได้ครับ อีพ่อห้าพี่น้องอยากไปเบิ้งอยู่คอกอยู่ฟาร์มอยู่ไสก่อพี่กัดเฮา
บ้านหินลาดครับ
บ้านหินลาดวังต่ออ๋อมันขึ้นอำเภอหยังครับ
เพิ่มเมี่ยง
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮาครับ เมาตัวงามตัวใหญ่สมูทดีครับลูกเบิ่มเต็มไปหมดเอาโลดได้จักปีแล้วพ่อนี่
เพิ่มสองปีนี่ละ
เออคุ้ยเข่าสองปีครับความสูงบอกพี่น้องเขาเนี่ยพ่อหลายมันใด
สูงร้อยสี่สิบกว่าแน่ละ
ร้อยร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับพี่น้องเอาถ้าอยากมาเบิ้งอยากมาชมโตสามารถมาชมได้อยู่บ้านหินลาดเด้อครับเด้อบ้านหินลาดบางต่ออยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮาอีพ่อมีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาเนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกครับ
แปดห้าแปด
แปดห้าแปด
หกสองสองหนึ่ง
หกสองสองหนึ่งครับคุณพ่อครับ
พ่อยอดครับ
พ่อยอดเด้อครับเด้อโอ้ยอ่อนซ่อน
ของไงเมี่ยงขอนที่กี่แหละครับ
อ๋อ เจ้าของไอ้ใหญ่เมืองขอนนี่ติพ่อเอานี่ครับเด้อเจ้าของไอ้ใหญ่เมืองขอนมือนี่เอางามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งในสนามครับ ข้อใหญ่ๆตันๆครับโอ้ยสายเบิ่มนี่เนื้อหนังดีเนาะพ่อเนาะ เอาเบิ่งเบิ่งเล็บน้ำกันครับพี่น้องเล็บกะล่าเล็บใหญ่ๆเดี๋ยวให้เบิ่งท้ายอีก พ่อได้เสริมอาหารเสริมหยังบ่มันคือยังสมูทดีแท้
เริ่มยาเสียอาหารนิด
อ๋อเสริมอาหารเฮาอยู่เนาะครับเนาะ
ขึ้นหน่อยอยู่
อืมกล้วยน้อยอยู่ครับโครงสร้างก็ไปได้อีกไกลครับ สำหรับท่านใดที่อยากเอาเขาคอกเขาฟาร์มประจำคอกประจำลักเป็นพ่อบล็อกนะครับเอาตัวนี้สามแสนกว่าๆราคานี่พ่อเปิดไว้ก็ยังคุยกันได้อยู่เนาะ
ผมก็คุยกันได้
โอ้คุยกันได้อยู่เนาะครับเอาบ่แม่นบาทใดบาทนั้นเนาะพ่อ
ผมจิซ่อนผมจิซ่อนเพื่อไง
โอ้ครับครับผมเอาพี่น้องเฮามักน้ำก็ยังโทรเข้ามาถามคุณพ่อเราเบิ่งสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆพ่อครับครับครับสวัสดีครับพ่อ เอาไอ้ไส้ผมเอามาจากทางเขื่อนอุบลรัตน์เด้อพี่น้องทางโคกสูงครับโอ้ยคือมีบักดอนมาแท้บักดอนคือแม่นี่ไอ้
บักบัก
บักตีโอ้แม่ลูกบ่นี่ไอ้
แม่ลูก
ว่าหลายปานไหนนี่
ว่าเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นครับแม่เพิ่นเป็นสายไหนคือเขางามแท้ไอ้
แม่เพิ่น เป็นสายเบิ่ม
แม่สายเบิ่มโอ้มือนี่มีแต่เบิ่มพันล้านครับพี่น้อง เต็มสนามอยู่มีแต่ตัวเป็นตะเบิ่งครับ
ลูกเป็นหลานแก้วฟ้า
ลูกหลานแก้วฟ้าสายดอนครับคุ้ยเผือกราชาคุ้ยเผือกโอ้ยงามเนาะครับเนาะเอาผู้ใดหาแม่ลูก ถ้าพี่น้องเฮาอยากแยกแต่ลูกบักสายแก้วฟ้าเฮานี่สิได้บ่ไอ้
ได้ได้
ได้อยู่หลายปานใด
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับโอ้เป็นตะเลี่ยงเลยครับกับบานเขาใหญ่ๆบ่มีกะจักหม่องครับ
เป็นพอพันได้พุ่นแล้ว
พอพัน ก็ได้อยู่เด้อครับเด้อโอ้ยเล็บกะงามๆเล็บ กะล่านะครับส่วนแม่ความสูงหลายปานใดเนี่ย
สูงร้อยสามสิบสาม
แม่ร้อยสามสิบสามแยกได้บ่
แยกได้ครับ
แยกหลายปานใดไอ้
แม่สามสิบเจ็ด
โอ้แม่มาคือถือกแท้ไอ้
มันได้ขายลูกมันไหลาย้
โอ ไปน้ำลูกเนาะลูกเป็นตัวดีเลยครับพี่น้องแม่ลูกงามครับ แม่ก็ ส่งดีอัตลักษณ์มาชัดเจนครับ
มาชัดเจน
อยู่ในท้องเพิ่นมีหยังบ่นี่
ในท้องมี
เอาในท้องก็มีอีก
เนี่ย
ในท้องของไผไอ้
เครื่องพอเขา
พ่อเก่า
ครับ
โอ
เดี๋ยวตัวแม่ไปเลย
้ เอาฝากพี่น้องเฮาท้องเพิ่นหลายปานใดจักเดือนแล้ว
โอ้มันได้เข้าหาเดือนแล้วล่ะ
เข้าหาเดือนแต่ว่าท้องเริ่มเป๋เลยพี่น้องอ่า นมก็ เริ่มเป็นเต้าแล้วครับเอา
ลูกก็เสื่องได้แล้ว
โอ้ เอ้ยลูกผู้น้อยๆจะเป็นเป็นตาเอาครับพี่น้องมือนี้ ห้วยคมหลายครับ ฝากพี่น้องทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาทางไกลทางไกลเพราะว่าที่เป็นทางชลบุรีทางหมวกเหล็กนะครับหรือโคราชที่เคยสั่งนะครับ มัก
พิษณุโลกพูดน่ะ
พิษณุโลกก็มีที่ไอ้
มี
ที่ไปส่ง
แมน
เอาฝากพี่น้องทางพิษณุโลกเขานำใกล้ไก่ค่ารถก็ยังว่ากันส่วนร้อยกิโลเฮามีฟรีอยู่เนาะไอ้เนาะ
พี่
เอาฝากพี่น้องเฮาเด้อเขาหน้าปลาแล้วห้าอยากได้โคมงามๆแม่ลูกลูกเป็นลูกผู้สายแก้วฟ้าเนาะไอ้เนาะ
ครับสายเจ้าฟ้า
เอาแม่เป็นสายเบิ่มพันล้านครับ อัตลักษณ์มาชัดเจนทุกอย่างครบหมดเอาฝากเบอร์ไว้เนี่ยไอ้
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับผม
ศูนย์สี่เจ็ด
ครับ
หกศูนย์แปดสาม
ครับไอ้อีหยัง
สอท่อสงวนครับ
ไอ้สอท่อสงวนมาได้ใส่ได้เฮา
มาตะเคียนอุบลรัตน์
มีงามๆจังสี่อีกบ่อยู่ในคอกในฟาร์ม
มีครับมีมีสามแม่
มีสามแม่
ครับ
เอาพี่น้องห้าอยากมาเบิงหรืออยากสิมา ติดภารกิจหรือว่ามีภารกิจมาอยากมาเบิงควายงามๆอยู่ในคอกในฟาร์มของไอ้สงวนสอท่อสงวนอยู่ทางอุบลรัฐเฮาเนาะครับเนาะ
ลูก ลูกเพียกก็มีตัวแม่เขาก็ออกสองมือ
อ๋อ อ๋อเขาก็ออกอ่อนๆก็มี
แมน
เอาราคามีทุกตัวเนาะไอ้เนาะ
มีทุกรุ่น
มีทุกรุ่นมีทุกแบบเอาฝากพี่น้องงัวมีว่าบัดนี้อยู่ในคอกเฮา
ครับ วัวบ่มีครับ
งัวช่วงนี้บ่เอาเข่าเนาะ
มีแต่คุ้ย
เอามีแตะคุ้ยครับผู้ใดมาคุ้ยมาหาเราเลยไอ้สอท่อสงวนอยู่โคกสูงหน่อยเนาะ
ครับ อยู่ตำบลโคกสูง
อยู่ตำบลโคกสูงอยู่บ้าน
โคกสว่าง
อยู่บ้านโคกสว่างครับพี่น้องเอาฝากพี่ฝากน้องขอบคุณหลายๆไอ้สงวน
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามเราเบิ่งแน่
สวัสดีครับคุณพ่อเจียม
ครับผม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 เอ้า
โอ้ยไปจังไดมาจังไดมือนี่
โอ้มาตลาดนัดแล้วนะ
ที่โอ
เออว่าควายกำลัง
้
มีราคาได้ผู้ใดอยากได้ควายมาเอาเด้อ
อืม
เบิ่งดูเขาเจ้าซื้อกันไป
เป็นจังไดช่วงนี้ราคาหลังจากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเฮา
ราคามีแล้ว
มันมันมันมาแล้วมันบ่ราคาเริ่มเริ่มมีแล้วมันบ่
เขาเจ้าซื้อซื้อกันดีแล้วซื้อกันดีแล้วบัดนี้มีหมองเลี้ยงแล้วมีเพียงกินแล้ว
อ๋อ ส่งคือคักเนาะพ่อเนาะ
ต้องคือคันนี้เห็นว่าตลาดเบิ่งกูน่ะควายงามเพิ่นเห็นบ่
อืม โอ้เบิ่งดูครับพี่น้อง
เออเบิ่งเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเออเบิ่งควายงามเพิ่น
เอาเบิ่งควายงามเอานี่ครับ โอ้
เห็นบ่คนเขาเจ้าซื้อกันอยู่
ซื้อกันแล้วครับพี่น้อง
ซื้อซื้อได้นั่น
เอา พี่น้องเขาคือหลายแต่น้องมูนี่เนาะ
นี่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 พวกนั้น้
โอ เบิ้งกล้วยงามดูครับ
เพิ่นทายแล้วทั้ง
โอ
เอากับไทยอีก้ตัวนี้ทำบ่จัง
ราคา ราคาเปิดอีพ่อเราเปิดไว้สามแสนบวกวัวครับตัวนี้ครับ
ว่า
โอ้ยมางามเนาะ
ซื้อยุติ
พ่อซื้อเด้พ่อป๊าด
เออมันจะบอกว่าซื้อยุติ
แข้งขาใหญ่เด้ครับ
ลูกคนน่ะกล้วยพอพันธุ์กระเจ้า
พ่อพันธุ์เด้ครับนี่ครับเอามือนี้คุณพ่อเราเอาเข้ามาในสนามมาโชว์ให้พี่น้องเขาเบิ้ง
เออ มาในสนามมาโชว์ให้พี่น้องเบิ้งมื้อนี้เบิ้งคึกคัก
คือคักเนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้นัดนัดนี้คึกคักที่สุดคือกล้วยกำลังขายดี
นัดนี้คือคักครับพี่น้อง ขาย สีเมดตลาดแล้วครับนี่
ขายขาย
พวกน่ะพี่น้องเขาเห็นหลายๆนี่ว่าไม่อย่างได้มาซื้อเด้ครับนี่ครับ
เออมาซื้อได้เนี่ยเตรียมตัวซื้อกันเลยเด้อมีแต่ซื้อได้เนี่ย
ซื้อไปลงให้ลงหน้าเอาเกี้ยวเข่าออกแล้ว
เดี๋ยวเขาออกแล้วเลี้ยงกล้วยบาดนี้
อืมครับผม
มาแล้วตลาดกล้วยกำลังขึ้นแล้วราคาขึ้นช่วงนี้ก็พอซื้อ
เอาเอาเอาคุณ คุณพ่อได้ยักตัวไปมือนี่
มื่อนี้บ่ได้ได้เต้าว่านี่
ได้โอ้มือว่านนี่เอาโอ
บ้านซื้ออยู่คอก้ซื้ออยู่คอกบ่ได้เอามาพี่มันเป็นกล้วยงามมันเป็นกล้วยงาม
มือว่าน โอ้เอาเอาโอ้ยเป็นควายงาม
ราคาแสนกว่าพุ่นแล้ว
เอาคุณพ่อเจียมฝากอีหยังไว้กับพี่กับน้องเนี่ยหลังจากช่วงนี้เป็นยังไง
ฝาก ฝากช่วงนี้แล้วผู้ใดอยากได้งัวได้กล้วยก็มาเอาไปเลี้ยงพวกระดับเสีย
อ่า
อ่ามีแต่จะจับจองกันมีแต่จะโตงาม
เอา เสีย เออเสียอาดเอามาบ่บูมือนี่
กำลังซื้อ
อืม
เอาฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องน้ำตลาดนัดเท่านี่แหละผู้ใดอยากเบิ่งงัวเบิ่งกล้วยก็มาเบิ่งเอาป่านนี้มีหม่องเลี้ยงแล้ว
อืม มีหมองเลี้ยงแล้วเนาะพ่อเนาะ
แอนนี่พอได้จับได้ใบพอได้นั่นแล้ว
เอา เอา
เอาเจ้าน้อยก็จะได้เงินค่าเย็บเกี่ยวตัว
เอาขาเจ็บเจียวจักหน่อยอดใจจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ผู้หน้าหลายก็จะได้
ผู้หน้าหลายก็สิได้อยู่ไรละพันเนาะอีพ่อเอา
ตัวงัว ตัวแม่น ผู้ใดก็หมื่นกว่าก็ได้อยู่เด้อหรอกกล้วยตัวละหมื่นงัวตัวละหมื่นก็หลาย
ครับผม เอาฝากพี่น้องเขาไว้ซ้ำนี่
ฝากพี่น้องครับผม
ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อเจียมครับผมสวัสดีครับ
ผมครับ ครับ
อ๋อ ไอ้ไส้สวัสดีครับโอ้ยเป็นยังไงตัวนี้เฮ้าหลายเป็นไดไอ้นี่
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามครับโอ้ยสูงร้อยยี่สิบหกครับ
กล้วยปีสี่เดือน
อืมเป็นลูกไผ่หลานไผ่ไอ้
หลานเก้าเจริญครับ
ลูกหลานเก่าเจริญครับ
พอพอพันเป็นลูกเก้าเจริญ
อ๋อพอพอพันนี่เป็นลูกของเก่าเจริญเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ สูงร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหก ไอ้ไส้เอามาจากตัวมือนี่
ได้สองตัวนั่นตัวหนึ่ง
ตัวไหนตัวแม่บ่
ครับ
ตัวโอ้ อีนี่นี่ว่าเท่าไหร่ก็ไอ้ยี่สิบเท่าไหร่ก็
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม
ครับ สองหมื่นสามพันบาท
ไอ้ สองหมื่นสามพันครับพี่น้องความสูงร้อยยี่สิบหก
ครับ
แข้งขาเง่าดีเนาะไอ้เนาะ
กล้วยปีสี่เดือน
ปีสี่เดือนครับพี่น้องอืม ช่วงนี้ก็ เอาเกี้ยวเข่าเกี้ยวน้ำออกแล้วห้าพี่น้องอยากเอาไปเลี้ยงนะครับเนาะโอ้เป็นแต่เลี้ยงเด้อครับส่งดีเด้อครับ หน้าเขาก็ดีเด้อครับพี่น้อง
แข้งขาเหี่ยว
โอ้คนเขาใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ
เขาใหญ่ดีครับ แข้งขากับเง่าครับ เอาไอ้ไส้ฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ย
ครับนั่นตัวนึง
ตัวหนึงก็มีมันบ่อย
ครับนั่นนี่ตัวนึง
เอาตัวนี้
ตัวนี้แม่คุ้ยทับแล้วครับ
โอ้ตัวนี้แม่ทับแล้วมันบ่ผ่านไปไอ้ผ่านรอบไป
ขาย บอครับขายลูกเถิกมันออกไป
โอ้ขายลูกเถอะครับ
สูงร้อยสามสิบสามคุ้ยลูกแรก
กล้วยลูกแรกครับสูงร้อยสามสิบสาม แม่นี่ราคาหลายเป็นไดก้อย
แม่นี่ก็เปิดไปสองหมื่นสามหมื่นครับ
สองหมื่นสามครับพี่น้องเอา
ทับแล้วทับตั้งสองสามหมื่นแล้วครับ
ครับบางสองสามมือว่าในพานรอบดอกครับพี่น้องตรวจว่าในได้ดอก
ครับ
ผู้ใดมักกะจังเขามาเบิงหรือโทรมาสอบถามไอ้ไส้เราได้เด้อครับ
ตำนี้คือหางหางมันคด
อ๋อตำนี้คือหางคดน้อยเนาะ
หางโง่
เอาถ้าผู้ใดบ่ตีว่ามันหางคดเอาก็เอาไปเลี้ยงได้เด้อครับพี่น้องก็บ่ผิดหยังดอก
ครับผม
อ่าเอาห้าพี่ห้าน้องเฮามักราคานี่นะครับสนใจความสูงหลายปานใดคือยังส่ง
ร้อยสามสิบสาม
โอ้ส่งสูงเนาะครับเนาะ
ครับ
ร้อยสามสิบสามครับเอาแม่นี่ แม่
สองหมื่นสาม
แม่นี่สองหมื่นสามครับ
แม่นี่ก็สองหมื่นสาม
แม่นี่ก็สองหมื่นสามครับพี่น้อง
ครับ
เอาไอ้ไส้เอามานี่มันบ่คู่นี่เนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์ฝากที่อยู่ฝากพิกัดฝากฟาร์มเขาเนี่ยครับ
เอา เบอร์โทรศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่
ครับผม ครับผม
มองอยู่ค่ะบ้านข้อตำบลบ้านข้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อืมมือ
ครับ
กับมือนี้เอามาแค่สองตัว
อ้าวมาสองตัวนะครับ
อยู่ในคอกในฟาร์มเขามีอีกบ่อย
ก็มีครับ
เอาห้าพี่น้องเขาอยากเบิงมีช่องทางในการติดตามบ่หรือว่าอยากไปเบิงอยู่คอกอยู่ฟาร์ม
อยากไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มกับบ้านข้อตำบลบ้านข้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
อ๋อครับเอาก็จังโทรหาไอ้ไส้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับจังโทรหาได้
เอาขอบคุณหลายๆครับครับไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับหลายเป็นใดก็พอ
ครับ ครับผมครับครับครับ สามตัวนี่ แม่ลูกหาหมื่นหาแม่นางสามหมื่นหาเป็นเก้าหมื่นห้อง
ครับโอ้ โอ้ ห้องราคาเก้าหมื่นกว่าเลยครับอันนี้เป็นแม่สาวราคาสามหมื่นห้าครับพี่น้อง ความสูงร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด นะครับ ส่งดีครับพี่น้อง แล้วก็แม่ลูกนี่เป็นแม่ลูกแม่หาหมื่นหาครับ ความสูงร้อยสามสิบบวกขึ้นครับ
โอ้ยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าเนาะพ่อเนาะ อ๋อเป็นตะเลี่ยงครับลูกเป็นลูกของไผ่ครับพ่อ
ลูกเจ้าสันแต่ว่าใบใบมันเก้าโหด
โอ้โอ้ลูกเป็นลูกของเจ้าสั้นแต่ว่าเนื้อหนังดีเลยครับ อันนี้แม่ลูกครับหาหมื่นหานี่ครับแม่ แม่ความสูงร้อยสามสิบห้าครับ ส่งดีครับ ส่วนแม่สาวนี่ ความสูงร้อยสามสิบเท่าใดพ่อนี่
สามสิบสี่
สามสิบสี่ครับแม่สาว
ใกล้เคียงกันกับแม่
ราคาสามหมื่นห้าครับเอาคุณพ่อฝากเบอร์ไว้เนี่ย
ศูนย์หกห้า
ครับผม
สองหกเก้า
ครับ
หนึ่งหกเจ็ดสอง
ครับคุณพ่อจอยเนาะครับเนาะ
จ้อยน้องบัว
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
มีแต่โคมเป็นตะเลี่ยงครับ อยู่บ้าน คำบงครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเช้าๆของวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับไอ้ไส้ว่าหลายปานใดตัวนี้คู่นี่
เจ็ด ไอ้เศร้าเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
แมน
นี่พี่น้องความสูงแม่เพิ่นหลายปานใดเนี่ย
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบบวกอยู่ครับ
สามสิบบวกอยู่ลูกตัวผู้ลูก
ลูกภูครับ
แต่ว่าตัวผู้กับตัวดีดอก
โอ้ควายลูกแรกเด้อครับเป็นลูกภูลูกเพิ่นเสื่องไผละไอายมา
ลูกอันบัดนี้เพิ่นแม่เพิ่นท้องแล้วดิ
อ๋อแม่กระท้องอีก
แม่ท้องสามเดือนติดท้องสามเดือนผมตรวจท้องให้แล้ว
อ๋อที่ท้องตรวจมาแล้ว
ครับผมตรวจท้องแล้วเรียบร้อยประกันท้อง
อ๋อประกันท้องพร้อมเด้อครับพี่น้องราคานี่ประกันท้องอีกต่างหากลูกเป็นลูกผู้
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยพร้อมส่ง้
โอ ยสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยไอ้ไส้มาแต่ไสเกาะ
ซื้อสองได้สามมาตะกุมพอว่าครับ
มาแต่กลุ่มเพราะว่าโอ
แมน้
อุดรท่านี่เฮาเนี่ย
มาตะ อุดรนี่
ร้อยเขตระวัง
แมนใกล้ๆแมน
อ่าเขาสวนกวางนี่เนาะไอ้เนาะ เอาพี่น้องห้าพี่น้องเบิ่งอยู่ ทางอุดร ไปทางพุ่นก็ไปส่งอยู่เนาะไอ้เนาะ
ส่งส่ง
ทางไกลทางไกลเฮาส่งได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้
เอาค่ารถ
ร้อยโลส่งฟรี
ส่งฟรีคันร้อยกิโลเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เอาคัน
ร้อยโลส่งฟรีร้อยกว่าก็ส่ง
เอาร้อยกิโลส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อมีบริการส่งฟรีร้อยกิโลแต่ว่าคันไกลคันไกลกว่านั้นก็มีค่าน้ำมูกน้ำมันธรรมดาเนาะไอ้เนาะ
ครับไม่ค่าน้ำมันน้ำมันซื้อสองได้สามครับซื้อสองได้สาม
เอาซื้อสองได้สาม
เมียไม่เมียสดครับ
เอาแม่สดๆเด้อพี่น้องฝากพี่น้องเฮาไว้แน่สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ห้าร้อยครับเอาฝากพี่น้องแม่กระท้องแล้วลูกเป็นลูกตัวผู้ครับ เอาฝากเบอร์ไว้แน่ไอ้
ซื้อพ่อบุญครับ
ครับ
พ่อบุญพ่อบุญ บ้านกุมพัน
ครับ
ตำบลพันดอนอำเภอกุมภาวะปีครับ
ครับผมเบอร์โทรเนี่ยไอ้
เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
ศูนย์สี่แปด
ครับ
หนึ่งแปดหกเก้าครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพ่อครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ลอตเตอรี่ครับอืม เอา เอาอีพ่อซื้อลอตเตอรี่น้ำเพิ่นแน่ ห้าถือก
ลอตเตอรี่พร้อมคนแสนหนึ่งบ่ต่อเลย
อืม ฝันดีดิพ่อ
บ่อันเขาจุงมาใส่ซื่อ
ที่โอ้
ท่านได้ฝัน
อืม
เอาไปเลี้ยงในพ่อลูกแม่ แม่ลูก อีหยังมันคืออีหยัง
อืมร้อยสามสิบเจ็ดราคาหลายบันไดนี่ไอ้ตัวนี้
สามหมื่น
สามหมื่นทวนบ่
ครับ
แม่ได้หยังบ่ล่ะเฮาราคานี่เพิ่นท่องจังไดนี่ท่องว่างหรือท่อง
ยินยินยินคิดว่าสิคิดว่าสิมีแต่จักสิมี
อ๋อครับ
จักเดือนมันเป็นท้องบ่ทันได้ตึงปานใด
ครับราคาว่าอีกจักหน่อยดู คือเป็นตาฟังแต่ราคา
สามหมื่นถ้วนครับ
สามหมื่นถ้วนครับความสูงร้อยสามสิบเจ็ดครับพี่น้อง โอ้ยอยู่ตลาดบ้านคำบงเด้อครับนี่เด้อ เป็นตาเอาวะล่ะพ่อราคาคือถือแค่พ่อ สามหมื่นถ้วน อืม ราคาสามหมื่นถ้วนพ่อมันเป็นยังไง เป็นตาเอาวะล่ะ
สามหมื่นถ้วนบ่ได้
อ๋อ อี
ปลายมันหักออกไหม
เอาเอาก็เอาตัวพ่อบ่ต้องหักเทิร์นให้เลยเทิร์นให้เลยเอาโอ้ยครับพี่น้องเบิ่งดูกล้วยราคาสามหมื่นความสูงร้อยสามสิบเจ็ด ตาแต้มแก้มจำอัตลักษณ์มาชัดเจนหมดนะครับ ไอ้ไส้เอามาจากตัว
มาสองสาม
มาสองตัวมาอุ้ยมาได้ใส่ได้เฮามาได้ใส่นี่ครับ
มาแต่กระนวลครับสวยมันสวย
มาแต่กระนวล โอ
มาสวยๆบ่ว่าหลายดอกว่าแล้วขายเลย
้ เอาฝากทางช่องเฮาไปเนาะครับเนาะสวยก็สิได้ขายก็อยู่ดอกครับเพราะว่า มันส่งดีแล้วให้เออโอ้ราคา
แพงเกินดอกมาสวยๆขายเลย
เออราคาสามหมื่นครับพี่น้องโอ้ยมาเหมือด
ไอ้อ้างดีซ้ำเด้
ใหญ่อ่างครับเพิ่นได้ลูกมาจากตัวไปไอ้
หัวกล้วยได้ลูกสองตัว
กล้วยลูกสองเนาะไอ้เนาะ เอาไอ้ฝากเบอร์เนี่ย
ศูนย์หกสี่
ครับผม
ห้าเจ็ดสาม
ครับ
ศูนย์สองเก้าหนึ่ง
ครับผมไอ้หยังครับ
สวยครับ
ไอ้สวยใส่อีกแม่สาวน้อยตัวหนึ่ง
พี่พี่
เอาไปเบิ้งแม่สาวน้อยอีกครับ ย่างไปเบิ้งแม่สาวน้อยของไอ้แล้วอีกครับ ได้ด้วยโอ้แม่สาวน้อยนี่ไล่ไปได้เนี่ยไอ้ตัวนี้
มาสามสิบห้าครับตัวนี้
สามสิบห้าครับ
ลูกเบิ่มครับ
เอาแม่ลูกเบิ่มครับสามสิบห้าความสูงร้อย
ความสูงประมาณร้อยสามสิบห้านึง
ร้อยเอาร้อยสามสิบบวกเลยครับพี่น้องเอาฝากพี่น้องเข้าไว้เบอร์เก้าเบอร์เดิมหน่อยเนาะ
ครับผมครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับโชคมันหมาเด้อไอ้เด้อ
สาธุ
อืม